ใช่ครับเพราะว่า เราโทษลูกไม่ได้หรอกลูกเราอะเหมือนผ้าขาว ไอ้ตัวแม่มันเนี่ย
ร้าย
ตัวแม่ร้ายกาจ
อ่าฮะ
คือบางทีแจงเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยพูดแต่ว่า เขาเลยอยากให้ลูกพูด ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ พักหลังก็แจงพูดน้อยลงเวลาอยู่ต่างจังหวัดอาจจะชอบ วิดีโอคอลมาแล้วให้ลูกพูดแทน บางคนให้เรารู้สึกว่า เพราะลูกมีน้ำหนักมากกว่า ในชีวิตเราไง ถ้าตัวมันพูดมันกลัวว่าเราจะไม่ฟัง
มันจริงๆมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแบบลูกถึงต้องออกมาพูดแบบนี้
อ่า
ก็ผู้ชายครับมันก็มีเกเรบ้างบางที ใช่บางทีเมาไม่กลับนู่นนี่นั่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยกลับบ้านดึกบ้างอะไรอย่างเงี้ย เขารู้ว่าเราตอนนี้เรา ค่อนข้างหลงแตงไทยเขาคนเล็กด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยเอาลูกมาเป็นตัวประกัน ก็เลยไม่กล้าทำนะ
แล้วพอลูกพูดแล้วเป็นไงคะ
รู้สึกว่าต้องทำเดี๋ยวนั้นเลย ใช่ แต่เมียพูดอย่างครึ่งๆกลางนะแล้วแต่ feel สถานการณ์จะเป็นยังไงนะใช่
พอลูกพูดก็คือเชื่อฟังเลยใช่ไหมคะ
พอ เชื่อฟังทุกอย่างลูกพูด
ใช่ใช่เหมือนพ่อทุกคนแหละ แม่ทุกคนแหละอะไรแบบนี้แต่ด้วยความน่ารักของเขาด้วยแหละ
อ่า
มันเขากำลังเด็กอะกำลังน่ารักอะแต่ถ้าโตสัก15มาพูดแบบเนี้ยโดนด่าแน่
เอาจริงๆคือกลัวแบบกลัวกรรมอะไรอย่างเงี้ยมันไปตกที่ลูกด้วยหรือเปล่า
ตอนนี้
ไม่รู้อ่ะเราไม่รู้ว่าโชคชะตาอะไรมันจะเป็นยังไงนะแต่แค่รู้ว่า อยู่ทุกวันนั้นมันให้มีความสุขไม่ได้ไปเครียดอะไรมันมีปัญหามาก็แก้กันไปใช่ไหม
หรือมันเกี่ยวกับที่แจงโพสต์ล่าสุดว่าเราลืมอะไรเขาหรือเปล่า คำมั่นสัญญาอะไร
อีนี่เขามีตลอด
พี่แฟนมองตรง เออ
คืออันนี้ก็มีตลอด
มีลืมอะไรเข้าไปลืมไหม
เราอ่ะบางทีเราทำงานเยอะเราไม่ได้ว่าเราก็ไม่ได้ว่า ผู้หญิงฮะนี่ผู้หญิงฮะ คืออะไรนิดนิดเดียวไม่ได้ เราอ่ะบางทีมันลืมอะไรของเราเรายังให้อภัยนะเราไม่ แต่ลืมอะไรไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ของมันนี่เป็นนิดเดียวแบบไม่ได้เนี่ยผู้หญิงครับเป็นทุกคนแหละใครมีแฟนอ่ะใช่ไหม
อันนี้คือลืมเรื่องอะไรไม่ใช่เรื่องนอกใจใช่ไหมคะ
ใช่แต่มันรู้ว่าเราอะขี้ลืมอยู่แล้วจะวันเกิด จะ เคยทำอย่างนี้แล้วทำไมไม่ทำ เคย เคยบอกบ่นนวดเท้าให้ ค่อยๆปวดเท้าแล้วนวดเท้าให้ทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ทำอะไรอย่างเงี้ย ก็กูเหนื่อยอะ
แต่เขาขีดเส้นใต้นะว่าเราจะไม่มีวันนอกใจ
ไม่มีแล้วคือคนเราอะผิดมันผิดได้ครั้งเดียว
เออ
ก็ปฏิญาณตัวเองมาแล้วว่าคนเราถ้ามันไม่ผิดมันก็จะไม่รู้สำนึกถูกไหมแต่
เป็นบทเรียน
ใช่ก็ผิดครั้งเดียวก็คือ สัญญากับเมียว่าไม่อีกแล้ว
อืม
ซึ่งที่พูดออกมา เราก็มั่นใจแล้วด้วย
จริงเออ
เราก็มั่นใจแล้วด้วย
จริงจริงรู้สึกไงที่หลายคนตีความว่าเรานอกใจภรรยา
ใช่ นอกกายนอกกายแต่ไม่ได้นอกใจ แล้วถามว่าหนึ่งเป็นครั้งแรก เป็นครั้งแรก มีทุกคน
อ่า
มีทุกคนเอาแต่ว่าด้วยความที่อ่ะผมมายืนตรงเนี้ย ถูกไหมมันก็อีกเรื่องหนึ่ง ผิดครั้งเดียวแล้วสัญญากับเมียว่าจะไม่อีกแล้ว
อืม
ซึ่งผมพูดต่อหน้าตรงนี้แล้ว ต่อหน้าเมียแล้วออกรายการก็พูดแล้วถ้าทำคือเอาง่ายพูดตามภาษาชาวบ้านเป็นคนที่ส้นตีนมากแล้ว จบแค่นั้น
เออ
แล้วแจงเขาว่ายังไงบ้างพอเราให้คำสัญญาไปแล้วเขา
คือทีแรกบอกว่าขอโทษ ก็ร้องไห้กอดกันอะไรแบบนี้นะ คือ มัน ผิดไปแล้วอะคนมันผิดไปแล้วอะ
ค่ะ
ผิดโดยถามว่าไม่ตั้งใจเหรอเป็นไปไม่ได้ มันตั้งใจแต่ว่า มันตั้งใจมากขนาดไหนนอกกายหรือนอกใจพอเราผิดแล้ว ก็บอกเมียนะก็ขอโทษเมียร้องไห้ด้วย เพราะวันหนึ่งพอเรารู้เราทำอย่างเงี้ย เราจะ ผู้หญิงคนนี้จะไปจากเราแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะเจอผู้หญิงดีๆแบบนี้ไหม ที่ทำอ่ะมันสนุกสนานเชื่อว่าผู้ชายทุกคนอ่ะส่วนใหญ่มีสนุกสนานส่วนใหญ่มีแบบ เผลอไผลไปเลย อะไรแบบนี้
อืม
ก็ ไม่พูดขอโทษนะก็พูดขอโทษบ้างบอกดูการกระทำด้วย พูดไปก็เท่านั้น
แสดงว่าก็กลัวที่จะเสียเขาไปเหมือนกันใช่ไหม
ด้วยซึ่งบางทีเราจะไม่สามารถพูดได้หรอก ไม่ได้คิดอะไร ไม่ได้คิดอะไรเราก็เข้าใจเขาไม่ได้คิดอะไรมึงทำไปแล้ว นึกออกไหมอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เหตุการณ์นี้นานหรือยังอาจารย์
อะไรฮะ
นานหรือยังเหตุการณ์นี้
เหตุการณ์นี้นานหรือยัง
นานแล้ว
แต่ว่าหลังจากนั้นก็ยังไม่เคยมีอีกเลยใช่ไหม
นานแล้ว ไม่มีอีกเลยไม่กล้าอีกแล้ว
อ่ะแ
ไม่กล้าอีกแล้ว
ล้วที่บอกว่าไม่กลับบ้านนี่คือไม่ได้ไปเหลวไหลใช่ไหม
ใช่ก็เหลวไหลด้วยอะไรด้วยมันหลายๆครั้งติด มันหลายๆครั้งติด
มันเป็นการสะสม
ใช่สะสมด้วย
สะสมแต้ม
ตัวที่ตอนนี้เขาไม่ตามเราอะเพราะเขาไว้ใจเรา
อ่า
เราก็ คิดว่า เราคงจะไม่ทำ
อืม
อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็ไม่แล้ว ไม่แล้วจริง
พอละจบ
ไม่แล้วจริง
บอกมาโอ้
ไม่แล้วจริง ไม่แล้วจริง
เอามองกล้องมองดาวมองดาว
อ่ะ
ไม่แล้วจริง
อ่ะ
ไม่แล้วจริง
อยากบอกอะไรภรรยาบ้างคะ
อ่ะ
รักเมียคนเดียว ไม่มีใครแทนที่เมียได้อีกแล้ว นะจ๊ะ
จะไม่ต้องลุกต้องทางแล้ว
เราอยากจะขอบคุณอะไรเขาไหมที่เขายังเชื่อใจเราและให้โอกาสเรานะ
ใช่ ก็ขอบคุณที่ให้โอกาสเพราะว่าเขาอย่างบอกไงคนเรามีโอกาสได้แค่2 ครั้ง หนึ่งรู้ทั้งรู้เลยนะ ถ้าสองทำอยู่มันก็ไม่ใช่ ใช่ไหมสมัยก่อนใช่เจ้าชู้ แต่ครั้งเนี้ยมันเหมือนความว่า พอเขาไม่ได้ตามเราเราก็กลายเป็นคนแบบ
เหลิง
คิดว่าคงไม่เป็นอะไร
อ่า
เพราะเราไม่ได้รู้สึกอะไรอ่ะไม่ได้คิดว่าจะมาปันใจหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ในความรู้สึกผู้หญิงฮะมันไม่ใช่หรอกมันไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้มันจะมีปัญหากับการเล่นมุกตลกจีบสาวมาเวลาเราเล่นบนเวทีเงี้ย
ไม่เอาแล้ว
จริง
เล่นไม่ได้แล้วอะ
หรือมุกนี้ข้ามไปเลย
เหมือนโจรอะประวัติเสีย คนประวัติเสีย มันไม่ได้แล้วเล่นอะไรเหมือนรู้ตัวเองแล้วแบบ มันไม่มัน
มีปมในใจ
แต่เล่นอะเล่นบ้างเล่นบ้างแต่ว่าเล่นพอกรุบกริบ เล่นพอกรุบกริบ
ไม่เกินเลย
แล้วหน้าเรามันดูบ้ากามด้วยกันมันเล่นกับใครมันก็ดูจริงไปหมดใช่ป่ะ
อ่า
ใช่ใช่ฮะครับผม
อย่างนี้ต้องบอกเพื่อนเลยไหมฮะว่าแบบว่าอย่ามาเล่น
ไม่
ไม่ต้อง
มุกนี้
ต้องกลัวนะ
ชงมาไม่ต้องชงมากูว่าเออมุกนี้ข้าม
กูรักลูกรักเมียอะไรอย่างงี้
มีบ้าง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 อะไรอย่างเงี้ยแต่เมื่อก่อนไม่มีนะ กลายเป็นคนประวัติเสียไปเลยพี่บงพี่บอลพี่ตรงพี่ตังอ่ะใช่มัน
ไม่งั้นขอถามแบบชาวบ้านเลยเรากลัวเมียใช่ไหมครับ
อ่ะ ครับใช่ ไม่กลัวแล้วเขาพาเราไปได้ดีเราไม่ได้ไปนี่เขาใช่ไหมดีกว่ามานั่งกลัวแล้วแบบ กลัวแล้วผู้มันมีหลายแบบนะผู้หญิงที่แบบ บางทีเรานั่งมอง ผู้ชายคนนี้กลัวแต่กลัวเพราะว่าผู้หญิงคนนี้พาได้ดีกับกลัวแบบผู้หญิงคนนี้ไม่ได้พาได้ดีด้วยพาแต่ดิ่งลงเหวแต่ยังกลัวเลยครับ กลัวแล้วต้องรู้ด้วยว่าต้องกลัวเพราะเหตุผลอะไรไม่ได้กลัวไปซะทั้งหมดจ้ะ
อ่า
ง้อเขาหนักยังไงไหมคะเปย์ยังไงไหมด้วยการง้อ
โหมันยากเรื่องแบบนี้มันค่อนข้างยากก็คือ การกระทำมาพิสูจน์ มันไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลย
อย่างในเหตุการณ์ล่าสุดที่เราลืมนู่นลืมนี่แล้วเขาโพสต์เนี่ย
อ่า อ่า
เราเปย์เขายังไงหรือว่าง้อเขายังไงบ้าง
คือที่อยู่ด้วยกันอะคือแจงอะ มันชอบมันไม่ชอบพูดอะมันชอบไปโพสใน โซเชียลอะ แล้วพอโพสมันก็จะเนี่ยมีเรื่องให้มานั่งถามอย่างเงี้ย แล้วตัวเราก็อับอาย ซึ่งมึงบอกกูก็ได้ปะวะ อะไรอย่างเงี้ยไม่แต่กลับกลายว่ามันเป็น เราบอกรักกันอย่างนี้อยู่แล้ว เวลามันบอกรักกันอ่ะจักรจี้นะ มันไม่ใช่อ่ะมันก็เลยใช้วิธีการบอกรักทางโซเชียลไปแหละเพราะต่างคนต่างอ่านเพราะมันเล่นในตาแกรมมันทั้งคู่อ่ะ
อืม
แค่ ไม่รู้ว่าประตูเป๋เป็นการบอก ในสิ่งนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้ ซึ่งไม่ได้ตั้งใจแต่มันก็การลงไปแบบนั้นก็คือทุกคนต้องได้เห็นอยู่แล้วแหละแต่ความที่เราลงไปอ่ะมัน อยากบอกกับมันนะอะไรแบบเนี้ยก็เป็นการบอกรักทางนั้นบางทีมันไปบ่นไปปมอะไรมันก็จะไปปมในนั้นนะ ใช่แล้วไม่มีใครก็ไปถามมันหรอกก็ใครก็ไม่ถามเราเนี่ย
ก็ไม่เป็นไรเขาบอกผ่านโซเชียลแล้ว
เออ
มาถาม
ใช่มันด่าอะไรเราก็เนี่ยก็ต้องมีไมค์มาจ่ออีกแล้วเรื่องอะไร
อ่ะถาม
ทุกครั้ง
ยืนยันว่ารักเมียคนนี้คนเดียว
รักเมียคนนี้คนเดียวครับแหกหัวใจอยากแหกหัวใจมาให้ดูจริง
อ่ะแหกเลยไหมคะ
นะครับผมครับผมใช่ฮะ หน้าแปลกๆกันหมดเลยทุกกล้องเลย
ขออนุญาต
ฮะ
ถามถึงดราม่ากับนุ้ยพี่นายดีนิดนึงค่ะเรื่องจบหรือยังคะ
ครับ ครับ โอ้ยอย่าไปพูดถึงเลยไม่อยากพูดถึง
แล้วเขาแต่งเพลงถึงชื่อพ่อเราด้วย
ก็ผมไม่ได้โกรธอะไรอะ ไม่ได้โกรธ ไม่โกรธอะไรเพราะมัน ไม่มีประโยชน์อ่ะ คือการเอาชนะมัน มีหลายแบบผม ไม่ขอพูดถึงเขาแล้วกัน
แต่เอาจริงๆ
ไม่ขอพูด
เรารักพ่อเรามากแล้วการที่เขาเอาชื่อพ่อเราไปแต่งเป็นชื่อเพลงอ่ะเราเจ็บใจลึกๆไหมคะ
ก็ทุกคนมันเป็นอยู่แล้วแต่ก็ไม่ขอพูดนะ ไม่ขอพูดคนเรามันพิมพ์กัน มัน อะไรกันก็เรื่องของเขาผมก็เขาจะว่าผมผิดผมก็ แล้วแต่ ผมขอโทษ หรือถ้าเขา นู่นนี่นั่นอะไร คือไม่อยากพูดถึงอะ ไม่อยากพูดถึงไม่อยากพูดถึงคนคนนี้เลยไม่อยากพูด
เรียกว่าไม่อยากให้ค่าหรือเปล่า
ก็ นำให้กูอีกแล้ว <laughs> ไม่หรอกไม่ก็แล้วไม่อยากพูดเลยอ่ะจริงๆบางทีนักข่าวมาสัมภาษณ์นะเขาบอก ไม่เอา
เรากลัวไหมว่าวันหนึ่งอาจจะต้องร่วมงานกันหรือต้องเจอกันตามงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่อะผม ไม่อะก็รู้กันอยู่แล้ว
มันคนละเส้นทางกันไม่มีทางโคจรมาเจอกันได้เนาะ
น่าจะมีแหละ
เอามีแล้วเราร่วมงานได้ใช่ไหมคะ
ไม่รู้อ่ะผมก็ไม่รู้ว่ามัน ไม่รู้ตอบไงคือไม่เอาตรงๆนะตรงนี้ไม่อยากพูดถึงเขาเลย อะไรอะไรไม่พูดถึงเลย เป็นไปได้ไม่ต้องเอาออกให้ด้วยจบ